เป็นที่ดินในสนามกอล์ฟที่มีวิว lake หลังแปลงนะครับ แล้วก็หลังแปลงที่ดิน มองข้าม lake ไปจะเป็นสนามกอล์ฟเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราเสนอขายอยู่ที่ตารางวาละ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับช่อง Can Samart ที่ดินสวยทำเลทองเช่นเคยครับ วันนี้แคนอยู่ที่พิกัดหนองจอกรุงเทพมหานครนะครับ แคนอยู่ในที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับครับวันนี้แคนจะพามาอัปเดตที่ดินแปลงติด lake นะครับก็คือแปลง C1-C6 นะครับตรงนี้นะครับเราเสนอขายอยู่ที่ตารางวาละ 15,000 บาทเท่านั้นเองครับเป็นที่ดินในสนามกอล์ฟที่มีวิว lake หลังแปลงนะครับแล้วก็หลังแปลงที่ดินมองข้าม lake ไปจะเป็นสนามกอล์ฟเลยนะครับที่ดินตรงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับซึ่งยามพระอาทิตย์ตกแบบนี้สวยงาม
ตัวใหญ่มาก วันนี้แมคโครกำลังเคลียร์ที่ดินอยู่นะครับ ก็คือเคลียร์ lake ด้านหลังนะครับ ให้เห็น lake กว้างใหญ่ทีเดียวครับ เดี๋ยวแคนจะพาไปชมนะครับ
ครับสำหรับแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถนัดแคนเข้าชมที่ดินหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0869261451 นะครับหรือจะติดตามผ่านทางช่องทาง LINE หรือ Facebook ก็ได้เช่นกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ